ตัวเครื่องยนต์นะครับ การดูแลรักษา
อ่า
ทุกวันก่อนใช้งานนะครับ เช็คระดับน้ำมันเครื่อง
อืม
นะครับ ว่าน้ำมันเครื่องบกพร่องไหมนะครับ
น้ำมันเครื่องเบอร์อะไร
น้ำมันเครื่องเป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ เอส เอ อี สี่สิบ
สิบ ดับเบิลยู สามสิบ
ใช่ครับ
หรือ
สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ
สิบ ดับเบิลยู สี่สิบหรือ
แล้วก็ เอส เอ อี สี่สิบ
เอส เอ อี สี่สิบ น้ำมันเครื่องเบนซิน สี่ จังหวะเบอร์ สี่สิบ ง่ายๆเลยคือจบ
ใช่ ใช่
โอเค
โอเคครับ ก็ตัวก้านวัดเนี่ยครับจะมีบอกระดับน้ำมันเครื่องนะครับ
อ่า
ตรงเส้นตารางนี้นะครับ ไม่ควรสูงกว่าหรือต่ำกว่า
อ่า
นะครับ
ให้อยู่ระหว่างจุดสองจุดรูสองรู
อ่าครับผม
โอเค
ตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ ถ้าเราถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองจะใช้อยู่ หนึ่งจุดสาม ลิตร
น้ำมันเครื่องใช้ หนึ่งจุดสาม ลิตร
ครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเครื่องยังไม่เปลี่ยนไส้กรองใช้หนึ่งลิตร
อ๋อ โอเค ไส้กรองควรเปลี่ยนทุกๆ
ทุกๆสองร้อยชั่วโมง
สองร้อย ชั่วโมง น้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนทุก
น้ำมัน น้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกหนึ่งร้อยชั่วโมง
ๆหนึ่งร้อย ชั่วโมง โอเค
แล้วก็อันนี้สิ่งที่ต้องดูทุกวันนะครับ และก่อนใช้งานก่อนเริ่มใช้งานแล้วก็ตัวกรองอากาศนะครับ
อืม อืม
แนะนำเป็นไปได้ก็หลังใช้งานเสร็จเป่าทำความสะอาดนะครับ
อืมอืม
ป้องกันการตัน
อืม
ก็ในส่วนของ
อันนี้รูเติมน้ำมันเครื่อง รูถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนคะ
อ่ารูถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นปลั๊กสีเหลืองตรงนี้นะครับ
อ่าสีเหลืองตรงนี้เนาะ
ตัวนี้คือถ่ายน้ำมันเครื่องได้ง่ายมากนะครับ ก็คือบิด บิดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมา ทีนี้น้ำมันเครื่องจะไหลออกมาเลย
จะทะลักออกมาเลย
ใช่ครับเปิดฝาตัวนี้
บิด อ๋อ เป็นจุก บิด
ใช่ครับ เป็นจุกบิดเอา
บิด แล้วก็ดึง
โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ
พอดึงแล้วก็ต้องเปิดฝาด้วย
ใช่ครับแล้วน้ำมันจะไหลออกมาเลย
อ่า โอเค
นะครับ โอเค อันนี้ผมล็อกไว้
อ่า โอเค